ลมเปลี่ยนทิศนะ ลมเปลี่ยนทิศชีวิต ก็เปลี่ยนทางเหมือนกัน เปลี่ยนจากฝนมาหาหนาว เปลี่ยนจากหนาวไปร้อน ก็คงวนอยู่อย่างนี้มั้งฤดูกาล วนไปเวียนมา ก็ทำให้ เราต้องปรับตัว ปรับใจด้วย กายก็ต้องปรับ พอมันเปลี่ยนที่ร่างกายมันก็ตื่นตัวเหมือนกันนะ น้ำมูกไหลไอจาม เขาฤดูหนาว นั่นเป็นธรรมชาติของเขาที่ มันตื่น ตระหนก เพราะอากาศเปลี่ยนทีปรับไม่ทัน ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็เกิดขึ้นจากฤดูกาลเหมือนกัน เราจึง เตือนกันเสมอมารักษาสุขภาพ หลายสิ่งหลายอย่างมันก็มาพร้อมๆกับความเปลี่ยนแปลง ของธรรมชาติเหมือนกัน โดยเฉพาะร่างกายเรามันตัวเล็กๆมันปรับไม่ค่อยทัน กับความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติที่มันปุบปับขึ้นมา จึงมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อม แต่ชีวิตของมนุษย์เราก็ดีอย่างมัน มีปัญญาเพียงพอ ถ้าใช้ปัญญาไปในทางที่ถูกไปในทางที่สร้างสรรค์ ก็ทำให้บรรเทาเบาบางได้ดีกว่าสัตว์นะ สัตว์เดรัจฉานเขาลำบากกว่าเรานะ แต่ถึงจัดเป็นอาภัพสัตว์จริงๆสัตว์ที่น่าสงสารนะเดี๋ยวอาภัพ บางครั้งมองพิจารณาดู เจ็บไข้ได้ป่วยมันช่วยกันไม่ได้เหมือนคนเท่าไหร่เลย ได้แต่มองกัน แล้วก็ปล่อยกันไป ตามยถากรรมก็ตามยถากรรม ลูกเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อแม่มันก็ได้แต่มอง อย่างมากก็ร้อง ทุกข์เหมือนกันนะแต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไรเนี่ย คนเรายังดี มีโรงหมอมีโรงพยาบาล หรือไม่ก็ยังช่วยกัน ด้วยกำลังกายกำลังใจปลอบใจซึ่งกันและกันได้เนี่ย ท่านจึงถือว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าเขาอยู่ แต่ทางนี้ทางนั้นก็อยู่ที่การต้องฝึกนะ ถ้าไม่ฝึกก็แย่กว่าเขาอีกเหมือนกันแหละ จึงเรียกว่ามนุษย์ผู้ฝึกตนจึงประเสริฐได้เนี่ย ถ้าไม่ฝึกตนนี่แย่กว่าสัตว์จริงๆเพราะมนุษย์เป็น สัตว์ที่ฉลาดไง ถ้าไม่พัฒนามันฉลาดไปในทางที่ไม่ดีเนี่ยก็ทำให้ เพื่อนฝูงเดือดร้อน เพื่อนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเดือดร้อน เพราะมันใช้ปัญญาไปในทางที่ผิดเนี่ย พิษภัยก็เลยมากกว่าเขาว่างั้น <laughs> แม้จะไม่มีพิษภัยที่มา กับธรรมชาติแต่พิษภัยด้วยสติปัญญาของคนเนี่ย ถ้าใช้ไปในทางที่ผิดมันพิษร้ายแรงกว่านั้นอีกเนี่ย สัตว์มันมีพิษไว้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น <laughs> มีพิษประจำของมันซึ่งเราไม่มีเหมือนเขาเท่าไหร่เลย สัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยมีพิษร้ายแรงเหมือนกัน ก็เอาไว้เพื่อป้องกันตัวของเขาเนี่ย แต่มนุษย์นี่มีปัญญา เอาไว้สร้างสรรค์เอาไว้ป้องกันตัว หรือมีไว้เพื่อทำลายก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าใช้ผิดก็ พัฒนาไปเพื่อทำลายเหมือนกัน นี่มันผิดไปเยอะอยู่ที่เราเห็นเกิดมานี่เราเห็นทุกคนแหละเนี่ย ว่าใช้ปัญญาไปในทางถูกทางผิดอย่างไรเนี่ย ถ้าใช้ไปในทางถูกก็เป็นคนมีศีลมีธรรมเหมือนเรามาทางนี้แหละเนี่ย เราใช้ปัญญาใช้ความรู้ไปในทางสร้างสรรค์ไปในทางที่ดีก็ไม่ค่อยมีพิษมีภัยเนี่ย เห็นใครก็เกิดเมตตาสงสารขึ้นมา คิดว่าเป็นเพื่อนร่วมโลกเดียวกันเนี่ยก็เกิดความรักเกิดความเมตตาไม่แบ่งแยกไง นั่นเรียกว่าเป็นมนุษย์ สัตว์ที่ประเสริฐ ประเสริฐกว่าสัตว์ทั้งหลาย แต่ถ้าไม่พัฒนาปัญญานี่แย่กว่าสัตว์จริงๆนะ คิดแต่จะฆ่ารันฟันแทงกันคิดเบียดเบียนซึ่งกันและกันเนี่ยแม้มีปัญญามากขนาดไหนมันก็ใช้ปัญญา เพื่อผลิตสิ่งที่จะฆ่าจะแข่งกันใช่ไหมนี่เราก็เห็นอยู่เนี่ย มันใช้ไปในทางยุคไหนที่ขาด ศีลขาดธรรม ไม่มีจิตสำนึกในความเมตตากรุณาต่อกันนะยุคนั้นแหละเป็นยุคที่น่ากลัวที่สุดเนี่ย มัน เห็นหน้าตากันมันคิดแต่จะแข่งแย่ง เบียดเบียน ฆ่ารันฟันแทงกันมันคิดไปอย่างนั้นแล้วก็พัฒนาความรู้ปัญญาตัวนี้ไปในทางที่ผิดด้วย มันวิจิตรพิสดารเหมือนกันนะ มันคิดได้ น่ากลัวเหมือนกัน <laughs> ถ้ามันใช้ไปในทางที่ผิดนะ คิด ผลิตปรมาณูพิเศษ ทำได้ทุกอย่างแม้แต่เชื้อโรคยังเอาไปทำอาวุธได้เนาะ <laughs> ดูที่มันน่ากลัวขนาดไหนนั่นก็คือ มันใช้ไปในทางที่ผิด แต่ถ้าใช้ไปทางที่ถูกโอ้ดีจนเป็นพระพุทธเจ้า จนเป็นพระอริยเจ้าขึ้นมานะแล้วไม่มีพิษไม่มีภัยต่อโลกต่อสังคม เกิดมาเพื่อประโยชน์จริงๆเพื่อประโยชน์ตนเพื่อประโยชน์ท่านจริงๆประโยชน์ของมหาชนส่วนรวมเนี่ย นี่มันจึงประเสริฐไปคนละด้านเนี่ย ด้านหนึ่งก็สูงไปถึงที่สุดด้านหนึ่งก็ต่ำ ถึงที่สุดเหมือนกัน ถ้านรกก็อเวจีไปเลยว่างั้น ถ้าขึ้นสูงก็สวรรค์นิพพานไปเลยเนี่ยมันแยกทางไปคนละขั้วเลย การพัฒนาปัญญานี่สำคัญ แต่คนที่จะมีอุปนิสัยปัจจัยมีปัญญาไปทางนี้มันก็ต้องมีบุญด้วยเหมือนกันไหมบุญก็หมายถึงว่าได้เคยสั่งสมในทางที่ดีเนี่ยเหมือนเราเนี่ย อาจจะไม่มีความหวังไปถึงจน เป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าหรอกแต่ว่าการสั่งสมกรรมนะ คุณธรรมความดีนะ ให้มันเป็นนิสัยปัจจัยนี่สำคัญ มันต้องมีนิสัยปัจจัยเนี่ยถ้าไม่มีมันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ไปเนี่ยการสร้างนิสัยปัจจัย ให้เป็นคนดีมันก็ดีไปได้ ถ้าไม่มีปัจจัยหรือไม่สร้างปัจจัยมันก็ดีไม่ได้เหมือนกันแต่การเก็บเล็กผสมน้อยเนี่ย ที่เรียกว่าทำบุญทำกุศลไว้เนี่ยมันก็เป็นปัจจัยเป็นการสั่งสมทำให้เราเกิดจิตสำนึกไปในทางที่ดีนะ ถึงเกิดอะไรขึ้นมาก็ยังคิดไปในแง่ที่ดีอยู่นะคิดไปในแง่บวกได้อยู่เนี่ย เพราะเรานิยมไปในทางที่ดี การสร้างอุปนิสัยไปอย่างนี้ มันก็ก่อให้เกิดความสุขทางด้านจิตใจนะ จิตใจถ้ามันคิดดีเนี่ยมัน ก็ดีนะมันสบายใจไปเยอะเหมือนแม้ร่างกายจะเป็นโน่นเป็นนี่ไปบ้างแต่ประคับประคองใจในกุศลไว้ดีนะคิดไปในทางที่ดีนะมันก็เกิดความสุขได้นะ หลายท่านหลายคนอาจจะ เจ็บไข้ได้ป่วยบ้างไม่อยากจะให้มันเป็นแต่มันก็เป็นเนี่ย แต่ก็ธรรมะก็เป็นยาส่วนหนึ่งที่บำรุงทางด้านจิตใจอย่างน้อยๆก็เหมือนรักษาหายไม่หายก็ปรุงได้อะไรได้นะ ชีวิตเกิดมามันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนอยู่แล้วว่ามันเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมชาติเป็นของธรรมดานะ เราก็อยากอยู่นานๆนะแต่เมื่อมันกรรมมันพาไป เราก็ยอมรับตามผลของกรรม เกิดมามันก็ต้องตายไง <laughs> จะหลีกพ้นไม่ได้ ก่อนที่มันจะตายเนี่ยรักษากายรักษาใจให้มันดีๆหน่อยให้เป็นทุนเป็นรอนต่อไปถ้ามันมีภพชาติต่อไปครับให้มันดีกว่านี้หน่อยหรือดียิ่งขึ้นไปกว่านี้เนี่ย คิดเท่านี้มันก็เป็นปัจจัยเป็นปัจจัยเป็นกุศลแล้วเป็นความดีที่สั่งสมเอาไว้ ท่านจึงเรียกว่า เป็นปุเพกจตะปุญญาตาเนี่ย เป็นการสั่งสมบุญหรือความดีในความดีก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราระลึกถึงได้เนี่ย บางครั้งเรานั่งอยู่คนเดียวนะ ว่านั่งอยู่คนเดียวเนี่ยมันมีความคิดแต่ว่านั่งอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด ถ้ามันสั่งสมสิ่งที่ดีมันคิดแต่เรื่องดีมันก็เป็นความดีที่เราสร้างขึ้นอยู่คนเดียวก็ได้สร้างความดีต่อไปเนี่ยคิดดีก็ส่งเสริมความดีพอคิดดีแล้วมันเกิดความสุขเนี่ย ปลื้มใจปีติใจ ภูมิใจในสิ่งที่ตนได้กระทำ เกิดมาก็ไม่เสียชาติเกิด นึกถึงกรรมที่การกระทำของเราแล้วเราก็ยังปลื้มใจปีติใจจากผลกรรมที่เราได้กระทำเอาไว้นี่มันมีผลต่อเราจริงๆถ้าทำไม่ดีก็มีเสร็จเศร้าหมองเลยนั่งอยู่ เพ้อๆร้องไห้ด้วยโอ้ยไม่น่าเลยเกิดมาทั้งที บาปจังเลยเรานี่ก็เป็นคนบาปคิดแต่ในเรื่องอกุศล ใจมันก็หด หูห่อเหี่ยวไปเนี่ยมันไม่ชื่นใจเบิกบานนะแต่ถ้าได้ทำดีแล้วนั่งอยู่คนเดียวเพ้อๆได้สมาธิได้ภาวนาปัญญาเกิดขึ้นไปได้ดีเลยนะ นี่คือผลหรืออานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการกระทำ แต่ว่าการทำดีทำกุศลเอาไว้มันไม่ได้หายไปไหนหรอกนะ เราหวังอยู่แล้วสวรรค์นิพพานก็หวังอยู่ แต่ทุกคนก็มีบารมีที่จะต้องสร้างมันไม่ได้กระโดดไปทีเดียวเลยมันค่อยๆไต่เต้าไปเนี่ย คนจะเป็นเศรษฐีอยู่ๆก็เป็นเศรษฐีเลยมันก็ยากอยู่นะ ถูกหวยรวยรางวัลที่หนึ่งก็เจ๊งไปแป๊บเดียวเหมือนกัน <laughs> มันไม่เหมือนสั่งสมทีละเล็กทีละน้อย ให้มันเกิดความมั่นคงนะ พอมันมั่นคงได้ดีมันก็ถาวร ไปได้ยาวนาน เหมือนหลักฐานที่บ้านเรือนทำไม่ดี ทำใหญ่ทำโตเลยลมมาทีเดียวก็พังหมด <laughs> เรียบร้อย <laughs> มันฐานมันไม่มั่นนะ กุศลคุณงามความดีต่างๆมันเหมือนเป็นการสร้างฐาน สร้างฐานแห่งความดีให้เกิดความมั่นคงไง แต่หลักพุทธศาสนาจึงมีฐานศีลภาวนาหรือมีศีลสมาธิปัญญานะเพื่อสร้างรากฐานให้มันมั่นคง ถ้าเห็นไหม ของเก่าของแก่เนี่ย ถ้าฐานมันมั่นคงมันเป็นอมตะนะ เมื่อไม่กี่วันผ่านมาไม่เคยไป โบราณสถานเก่าๆทางพิษณุโลกทางกำแพงเพชรมาเที่ยวนี้ก็เลยมาแวะเลย ก็ได้พิจารณาเหมือนกันนะ สิ่งของที่เขาทำไว้แต่ก่อนถ้า ฐานมันดีฐานมันมั่นคงแม้เก่าแล้วก็ยังเป็นอมตะ ดูแล้วก็ มันทึ่งนะมันทึ่งอยู่เหมือนกัน เราก็ได้พูดได้คำเดียวเขาทำได้ยังไงสมัยโน้น นั่นคือทำรากฐานให้มั่นคงก็เลยน้อมมาสู่ธรรมาธิฐาน ธรรมาธิฐานก็ถ้าทำฐานที่มั่นทางด้านจิตใจมันมั่นคงดีมันก็เป็นอมตะเหมือนกัน ชีวิตเป็นอมตะเหมือนพระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี่ท่านสร้างฐานมั่นคง ก็เลยเป็นอมตะเนี่ย ผ่านไปเป็นพันปีท่านก็ยังเป็นอมตะอยู่นะ เพราะธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง ก็เลยเป็นฐานที่มั่นอย่างดีแล้วคำสอนแม้เป็นนามธรรมก็ยังเป็นอมตะด้วยเนี่ยสอนเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาเนี่ยก็ยังเป็นอมตะตลอดกาลคือมันดีตลอดกาลนะ ทำตอนไหนก็ได้แม้แต่ว่ายุคมันเสื่อมไปมากๆถ้าธรรมะ ถ้าเราเอามาปฏิบัติมันก็ยังดีอยู่เสมอเนี่ยนะเป็นอมตะไหม ถ้าไม่ทำนั้นคือมันไม่มีผลอะไรเลยไม่เป็นอมตะไม่ได้ซึ้งใจว่างั้นนะแต่ถ้าทำตอนไหนก็ดีตอนนั้นนะนั่นคือเป็นอมตะตลอดกาลเนี่ย เรียกว่าทำศีลตอนนี้ก็ดีตอนนี้ไม่เบียดเบียนกันสังคมก็เกิดความสุขได้นะการแบ่งปันให้กันไม่มีความโลภมันก็เป็นสังคมก็เกิดความสุขได้เหมือนกันนี่ก็เรียกว่าธรรมะเป็นอมตะเนี่ย นิพพานก็ยังมีสวรรค์นิพพานมีถ้าละกิเลสได้มันก็เป็นนิพพานได้ไหมถ้าละไม่ได้ก็ต้อง ปฏิบัติกันต่อไปนี่ธรรมะก็เลยเป็นอมตะอยู่ตลอดกาล ธรรมะคือจึงเรียกว่าเป็นสัจธรรม ไม่ได้ไปตามโลกนะคงตัวอยู่เสมอเนี่ย ที่ว่าโลกเจริญโลกเสื่อมนั้นธรรมะไม่ได้เสื่อมไปไหน มีแต่โลกทิ้งธรรมเท่านั้นที่มันเสื่อมจากธรรมเนี่ย ถ้าโลกไม่ทิ้งธรรมเนี่ยมันก็เหมือนเราได้ มานั่งดูกันมีศีลมีธรรมได้มาทำบุญร่วมกันนี่ นี่เห็นไหมมันก็ยังเป็นสังคมที่อยู่ด้วยศีลด้วยธรรมก็ยังเป็นสัจธรรมจึงว่าเป็นอมตะอยู่ตลอดกาลไง ถ้าคนไม่มีกิเลสสังคมก็น่าอยู่นะคนไม่มีโลภเนี่ยอยู่ก็มีความสุข มองหน้ากันก็คิดแต่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยมันดีขนาดไหนนี่ก็ธรรมะเป็นอมตะนะ คนไม่โกรธก็ยิ่งดีอีกเนาะ ไม่โลภไม่โกรธเนี่ยโอ้ยมองกันยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย ไม่มีขุ่นเคืองทางด้านจิตใจเนี่ยแล้วก็สอนด้วยถ้ามีก็ไม่เป็นไรก็อภัย ให้อภัยทานไป เพราะอะไรความโกรธมันไม่ดีมันเบียดเบียนตนเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนตนไม่พอไปเบียดเบียนผู้อื่นเห็นไหมเวลาโกรธขึ้นมาโกรธขึ้นมาก็เบียดเบียนตนแล้ว ยังไม่สะใจไปทำคนอื่นต่ออีก <laughs> มันเพิ่มขึ้นมาอีกนี่ก็เพราะความไม่รู้นี่แหละ <coughs> ถ้าเรียนรู้ธรรมะภาวนาโอ้มันไม่ดีจริงๆอย่างที่พระองค์ทรงสอนจริงๆนะเห็นทุกข์เห็นโทษของมันก็เพียรละ เพียรละโลภละโกรธใช่ไหม ถ้าโลภไม่มีมากโกรธไม่มีมากไม่ต้องหมดไปแล้วมันก็สังคมก็น่าอยู่นะ หรือมีก็รู้จักข่มไว้หน่อยเนี่ยอย่ารู้อำนาจมันมากเกินไปเนี่ย มีแต่คิดจะละมันอยู่เนี่ยมันยังดีเลย ดีกว่ารักษามันไว้หรือเพิ่มมันขึ้นนะ ทำได้เท่านี้ไม่พอเพิ่มขึ้นนี่ไม่ดีนะ โกรธมีอยู่แล้วยังเพิ่มโกรธเอาเชื้อเข้าไปอีกนี่มันก็ไม่ดีนะ หลงมีอยู่แล้วก็ยิ่งไม่ศึกษาไม่เรียนรู้ก็ยิ่งหนักเข้าไปนี่ก็เต็มไปด้วยโลภโกรธหลงนี่ อย่างนี้มันก็เป็นไปเพื่อทำลายตนทำลายสังคมทำลายโลกไปเลยแหละเนี่ยแต่ถ้ามีธรรมะมันก็เย็นได้ตลอดกาล อยู่สองคนก็สบายอยู่คนเดียวก็สบาย อยู่คนเดียวก็เป็นสุขสองคนก็เป็นสุขอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นทั้งโลกเลยมันก็เป็นสุขได้เนี่ยถ้ามันคิดถูกนะนี่จึงเรียกว่าเป็นอมตะธรรม ถ้าอยู่กับธรรมก็เป็นอมตะธรรมถ้าทิ้งธรรมก็ไม่เป็นอมตะนะ ก็มีเต็มไปด้วยโลภโกรธหลง โลกก็เป็นไฟลุกเป็นไฟนะ ที่ท่านพูดเปรียบเทียบประมาประไมยว่าพระอาทิตย์เกิดขึ้น ถึง7ดวงเมื่อไหร่เนี่ยโลกนี้ แหลกลานไปหมดเลยนะ มันเป็นธรรมาธิฐานนะ คือไฟ ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วในใจนี้ถ้าเกิดขึ้นมาปุ๊บ เราส่งเสริมมันก็เป็นไฟกองที่2เสริมไปอีกเป็นกองที่3กองที่4กองที่5มันจะเป็นยังไงมันก็เผาหมอดไหม้ไปหมดทั้งโลกแหละแต่เรียกว่าเป็นยุคไฟประไลกันเนี่ยคือจิตใจของคนมีแต่โลภโกรธหลง ทุกดวงก็มีแต่ไฟ ไม่แค่7ดวงนะ มันกี่ดวงก็ไม่รู้ละคนนั้นก็มีคนนี้ก็มีเรามารวมกันดูสิมันจะเป็นยังไงนะมันก็แหลกลานนั่นแหละ ต่างคนที่จะโยนไฟใส่กัน <laughs> มาเผาไหม้กันไหม้กันไปทั้งโลกเนี่ย นี่มันจึงเป็นพิษเป็นภัยเนี่ยธรรมะเป็นสภาพที่เย็นสอนให้ลดละสิ่งที่เป็นโทษสร้างความที่เป็นคุณขึ้นมานะมันก็เกิดความสงบเกิดความร่มเย็นขึ้นมาได้นะนั่นก็เป็นสิ่งสำคัญนะธรรมะยังเป็นอมตะอยู่เสมออย่าคิดว่าธรรมะเสื่อมไปจากโลกนะขอให้คิดกลับกันว่าเราทิ้งธรรมต่างหาก ธรรมไม่ทิ้งเราหรอกนะเราทิ้งธรรมเฉยๆนะ ผู้ประพฤติธรรมธรรมย่อมรักษาท่านก็บอกว่าถ้าไม่ ปฏิบัติธรรมธรรมก็ไม่รักษาก็เท่ากับว่าเราต้องให้ความใส่ใจกับธรรมะถ้าไม่ใส่ใจธรรมะ ท่านก็ไม่รักษาเราเนี่ยธัมโมหะเวรคติธรรมจาริงธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้นี่คืออานิสงส์ของการประพฤติธรรมนี่ก็ประมาณนี้ ก็ฝากเป็นข้อคิดแก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เนื่องจากวันนี้วันปิยมหาราชเป็นวันรำลึก ถึงผู้มีพระคุณอีกแหละนะผู้มีพระคุณต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยคนดีก็ย่อมรำลึกถึงแล้วก็ทำความดี อุทิศความดีให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปถือว่าเป็นบุพการีบุคคล เหมือนพ่อแม่เราเนี่ยแหละหรือผู้มีพระคุณต่อชาติต่อแผ่นดินก็แล้วแต่เนี่ย เรานึกถึงเราก็อย่างน้อยก็เป็นความดีที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา เราปรารถนาดีเราอยู่ได้ โดยความสุขโดยความราบรื่นตามอัตภาพก็อาศัยผู้ที่ มี ความดีให้แก่เราหรือผู้เป็น บุพการีผู้มีคุณต่อเรานะเราจึงอยู่ได้ เราก็นึกถึงรำลึกแล้วก็ทำบุญแล้วก็อุทิศถวายอย่างน้อยๆก็ได้ทำความดีให้แก่ตนเองนะก็ขออนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทุกๆท่านแต่ขอให้ทุกท่านจง เจริญในธรรมนำตนให้พบสุขและพ้นจากทุกข์โดยทั่วกันทุกท่านตลอดกาลและนานเถิด